นมัสการครับท่านพระครูกิตนะครับแห่ง วัดหลวงพ่อเณรนะครับหรือวัดพรหมวงศารามนะครับที่เมื่อวานนี้ท่าน เชิญคณะสงฆ์มาสวดนะครับทำ น้ำมนต์นะครับเพื่อช่วย กันและ โรคโควิดนะครับ วันนี้ท่านว่างก็เลยมีคำถามอยากถามท่านเพราะเมื่อวานท่านยุ่ง วันนี้ก็ถามว่าธรรมะอะไรครับ ที่จะเกี่ยวข้องกับเรื่องโควิด -19 ได้ครับท่านมีธรรมะข้อไหนให้ เกี่ยวกับเรื่องโควิด -19 เนี่ยครับ
อันนี้นะครับโยมก็อย่างแรกต้องขอเจริญพรทุกท่าน ในวันนี้นั้นถ้าจะพูดในเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บ ไม่ว่าจะเป็นโรคโควิดหรือการแพร่ระบาดเชื้อต่างๆหรือแม้แต่โรคภัยต่างๆที่เราประสบพบเจอกันในชีวิตเนี่ยถ้ามองในเรื่องของหลักทางพุทธศาสนาก็คือเรื่องของกรรมนั่นเองดังนั้นเนี่ยจริงๆแล้วไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เป็นเรื่องเก่าที่เรามาเล่าใหม่เป็นเรื่องเก่าที่เคยประสบมาแล้วแล้วเราก็มาประสบพบเจออีกไม่ว่าจะเป็นในสมัยพุทธกาลมีการแพร่ระบาดของ โรคหาในสมัยต้นรัตนโกสินทร์ในสมัยของเมื่อมีการเกิดอุทกภัยก็คือสึนามิ นะดังนั้นเนี่ยการที่มีการเกิดเหตุที่มีการแพร่ระบาดหรือมีประสบภัยที่มีร่วมกันมากๆอันนี้ถือว่าเป็นกรรมร่วมกันนั่นเอง นะครับดังนั้นเนี่ยหลักธรรมที่จะมาพิจารณาก็คือ หลักในการของกรรมมุนาวัตติโลโกสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมดังนั้นตอนนี้เป็นการของการใช้กรรมครับโยม
อืม
ดังนั้นก็อยากจะฝากญาติโยมทุกท่านว่าอย่างแรกในทางพุทธศาสนาเนี่ยก็นักปราชญ์และพระพุทธองค์ก็มีการสอนให้เรารู้จักการวางใจ เวลาประสบพบเจอสิ่งใดๆแล้วให้เรารู้จักวางใจให้เป็นดังนั้นหลักในการวางใจก็จะมีอยู่3ประการประการแรกก็คือให้เรานั้นเนี่ยรับรู้ซะก่อนว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้ว ย้อนเวลากลับไปเปลี่ยนไม่ได้ ดังนั้นเนี่ยเมื่อโควิดเกิดขึ้นมีการแพร่ระบาดเกิดขึ้นเราจะมานั่งทุกข์ใจจะมานั่งกังวลใจว่าทำไมมันถึงเกิดขึ้น อันนี้คงไม่ได้แล้วแต่เราต้องมองไปข้างหน้ามองณปัจจุบันเนี่ยว่าปัจจุบันเราจะแก้อย่างไรเพื่อให้อนาคตข้างหน้าของเรานั้นปราศจากโรคภัยไข้เจ็บหรือผ่านพ้นจากช่วงของการแพร่ระบาดเชื้อโควิดไปได้ดังนั้นอย่างแรกต้องรับรู้ในสิ่งที่เกิดขึ้นเราจึงจะวางใจได้แต่บางท่านยังวางใจไม่ได้นะก็ต้องมีทำข้อที่2ก็คือการ พิจารณาว่ากรรมเหล่านี้เป็นธรรมดา การโรคภัยไข้เจ็บเกิดขึ้นเป็นธรรมดาไม่ได้มาเพิ่งจะมาเกิดตอนนี้แต่ทุกๆคนเคยป่วยเคยเจ็บไข้กันมาก่อนตั้งแต่เด็กจนถึงกว่าจะ เสียชีวิตไปเนี่ยเราป่วยกันมาตั้งเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยโรคภัยไข้เจ็บก็เป็นธรรมดาดังนั้นเนี่ยต้องมองให้เป็นปกติว่าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้แต่เดี๋ยวมันก็ดับไปได้มันก็หายไปได้ดังนั้นเนี่ยแต่จะหายไปอย่างไรหรือจะผ่านพ้นไปอย่างไรนั้นเราต้องพิจารณากันหาวิธีทางผ่านไปด้วยดีให้ได้ และประการที่3ถ้าเรายังวางใจไม่ได้ก็ให้พิจารณาว่าสิ่งนั้นเนี่ยเป็นกรรมของแต่ละบุคคล บางคนเนี่ยทำไม ป้องกันแล้วป้องกันอีกก็ยังติดโควิด แต่บางท่านบางคนบอกปล่อยตัวปล่อยตามสบายแต่ไม่ติดนะ ไม่ติดดังนั้นเนี่ยหลักสำคัญก็ในเรื่องของกรรมนั่นแหละเพราะว่ากรรมของเขายังมาไม่ถึงแต่บุคคลที่เสียชีวิตเพราะของเรื่องโควิดนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะกรรมของเขาอีกนั่นแหละแต่สาเหตุก็คือเพียงแต่มาจากเชื้อของไวรัสโควิดแพร่ระบาดนั่นเอง
ครับอ๋อเป็นเรื่องของกรรมนะครับท่านก็เทศให้ฟังแล้วนะฮะและอีกเรื่องหนึ่งครับ สมาชิกอยากทราบคือ ท่านครับ เราคนไทยเนี่ยส่วนมากเราก็ถือศีลกันอยู่แล้วนะครับถ้าเรามีศีลห้าเนี่ย เราป้องกันในเชื้อโควิดนี้ได้ไหมครับ
โดยปกติพระองค์ตรัสบอกว่ากรรมดี ย่อมป้องกันกรรมชั่ว ดังนั้นเนี่ยผลวิบากของกรรมชั่วนั้นเนี่ยย่อมไม่ตกถึงแก่บุคคลผู้กระทำความดีแต่มนุษย์เรานั้นเนี่ยมีทั้งดีและชั่วหาบุคคลที่จะทำ ศีลห้าปฏิบัติศีลห้าให้อยู่ในศีลที่บริบูรณ์เต็มบริบูรณ์นั้นเนี่ยหายากมาก ดังนั้นเนี่ยท่านทั้งหลายจึงพิจารณาให้เป็นธรรมดาเสียก่อนแต่ให้พยายามตั้งใจอยู่ในศีลบริบูรณ์ดังนั้นเนี่ยการที่ทำน้ำมนต์นี้เนี่ยก็จะเป็นส่วนช่วยเสริมนั่นเองเพราะในมนุษย์ปกติธรรมดาเนี่ยบางครั้งก็มีศีลที่ด่างพร้อย มีศีล4ข้อบ้างบางท่านทำได้3ข้อบางท่านทำได้เพียงข้อเดียวแต่โดยทางพุทธเราก็ยังถือว่าอนุโลม เพราะเวลาเราอาราธนาศีลนั้นเราจะบอกว่า วิสุงวิสุงรักขณัตถายะคือรักษาเพียงบางข้อบางข้อเท่านั้นดังนั้นเนี่ยเราก็ยังถือว่ามี
ครับท่านผู้ฟังก็ได้ทราบนะครับว่า นะท่านพระครูเนี่ยก็ได้สอนนะฮะเรื่องความเป็นไปการวางตัววางใจการกรรมการ ปฏิบัติศีลดียังไงนะครับต่อไปเนี่ยมีคำถามติ่งท้ายฝากมานะครับ ถามท่านพระครูง่ายๆนะครับว่าท่านพระครูมีเหตุผลในการบวชครับ
ในเบื้องต้นนะครับคุณโยมก็อาตมาภาพตอนแรกที่บวชนั้นก็ตามประเพณีนิยมก็คือในเรื่องของการทดแทนคุณบิดามารดาเพราะโยมพ่ออาตมาภาพเนี่ย เสียไปก่อน ดังนั้นเนี่ยด้วยความตั้งใจก็อยากจะบวชทดแทนคุณท่านแต่พอได้มาบวชแล้วเนี่ย ทางวัดพรหมวงศารามก็เป็นสำนักเรียนมีโอกาสได้เรียนดังนั้นอาตมาภาพก็เลยได้ศึกษาทั้งนักธรรมแล้วก็พระบาลีพอศึกษาไปได้เป็นมหาปริญญาในพรรษาที่2 ดังนั้นก็เลยมีความรู้สึกซึ้งใจแล้วก็สามารถวางใจให้สงบได้ดังนั้นก็มีความรู้สึกว่าการได้ศึกษาพระธรรมอยู่กับการสวดมนต์ไหว้พระอยู่กับการเจริญจิตภาวนาแล้วก็อยู่กับการที่ได้ฉลองศรัทธาญาติโยมนั้นเนี่ย เป็นบุญอย่างหนึ่งมีความสงบใจแต่ที่มากไปกว่านั้นก็คือตอนพรรษา3พรรษา4นี้ก็เคยคิดที่จะลาสิกขานะแต่ เนื่องจากในขณะนั้นเนี่ยปี54อาตมาภาพบวชอุปสมบทปี51ในปี54เนี่ยมีการ น้ำท่วม อุทกภัยหนักเลยในหลายจังหวัด รวมทั้งแถวดอนเมืองที่เข้ามาในกรุงเทพด้วยในขณะนั้นเนี่ยอาตมาภาพสามารถที่จะเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงเป็นผู้นำในการชักชวนญาติโยมแล้วก็สามารถแนะนำบอกกล่าวแล้วก็ช่วยปลอบจิตปลอบใจญาติโยมที่ประสบอุทกภัยสามารถไปช่วยเหลือได้ดังนั้นเนี่ยอาตมาภาพจึงมองว่าพระสงฆ์นั้นเป็นผู้นำทางด้านจิตวิญญาณสามารถที่จะกล่อมเกลาจิตใจญาติโยมได้สามารถที่จะอบรมบ่มธรรมก็คือสามารถที่จะเผยแผ่ธรรมะไปให้แก่บุคคลอื่นได้และไม่พอยังเป็นผู้นำบุญสามารถที่จะชักชวนท่านทั้งหลายเนี่ยที่เป็นพุทธศาสนิกชนที่มีกำลังช่วยเหลือบุคคลที่ ไม่ค่อยมีกำลังได้ดังนั้นเนี่ยก็จึงถือว่า พระสงฆ์นั้นนอกจากจะมีคันถธุระในเรื่องของการศึกษาแล้วยังมีในเรื่องของวิปัสสนาธุระก็ยังไม่เพียงพอนะยังต้องมีสังคหธุระคือธุระในการที่จะช่วยสงเคราะห์โลกสงเคราะห์เหล่ามนุษย์ด้วยกันดังนั้นพระสงฆ์จึงถือว่าในปัจจุบันนั้นแม้จะเป็นสมมุติสงฆ์แต่ก็ถือว่าเป็นพระสงฆ์ที่มีกำลัง ที่จะพอนำญาติโยมไปในทางที่ถูกต้องแล้วก็สามารถช่วยเหลือกันในยามที่เรานั้นเดือดร้อนได้นั่นเอง
อืมครับ ก็เห็นไหมฮะเพื่อนๆก็ได้ทราบนะครับว่าท่านมาบวชเป็นพระสงฆ์เพราะอะไรนะครับว่าการบวชพระสงฆ์เนี่ยสร้าง ก็เรียกว่าประโยชน์แก่บ้านเมืองนะครับกับพี่น้องแก่พุทธศาสนาได้มากมายนะครับและสุดท้ายนี้ผมก็ขอพรจากท่านแล้วกันนะครับในช่วงวิกฤตนี้ท่านก็ขอศีลขอพรท่านหน่อยนะครับ
ก็คงไม่มีอะไรมากโยมก็ในเรื่องของการตั้งสตินี่แหละพระองค์ตรัสบอกว่าการที่เราสามารถยังสติของตนได้นั้นเนี่ยด้วยความไม่ประมาทนั้นเนี่ยเป็นหนทางที่ถูกต้องดังนั้นไม่ว่าจะเป็นน้ำมนต์ที่ทำแจกให้ญาติโยมไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมะข้อคิดใดๆก็แล้วแต่ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่ทำให้ท่านทั้งหลายนั้นได้แนวทางในการวางจิตวางใจสามารถให้มีสติเมื่อเรามีสติแล้วการที่จะพบเจออุปสรรคปัญหาไม่ว่าจะเป็นโรคโควิดในการเศรษฐกิจที่ตกต่ำลงหรือปัญหาต่างๆที่เข้ามาเราจะสามารถรับมือได้อย่างทันท่วงทีด้วยสติปัญญาที่เรามีทำให้เราสามารถนั้นผ่าน สิ่งเหล่านี้ไปได้นั่นเองดังนั้นสิ่งเหล่านี้พระไม่ต้องให้ก็ได้แต่
<laughs>
เป็นญาติโยมทุกท่านแม้แต่ตัวเราเองนั้นนั่นแหละที่จะต้องพึงระลึกอยู่เสมอให้มีสติแล้วก็สามารถที่จะผ่านปัญหาอุปสรรคปัญหาไปได้ด้วยตัวของเรานั่นเอง
ครับ
ก็ขอเจริญพร
ครับสาธุสาธุ